ใส่เท้ารอหน่อย ถ้าเราแปลแบบกระแทกเน้นๆเนี่ยมันจะไม่ไม่เกิดขึ้น คนหนึ่งทุ่มคนหนึ่ง control ปึ๊บจับบอลส่งแปรขึ้นเยี่ยม บอลแมน ส่งด้วยเท้า ลงไปห้าที <laughs> มีมองติดตามผลงานมันด้วย ทางนี้ ไม่ไม่ทางนั้นทุ่ม ทุ่มทางนู้นจับบอลนะจับบอล control แล้วส่งคืน ส่งด้วยเท้าเช็ด โอ้เองก็จับก่อนดิ สิบ ลุกอย่างนี้ไม่เอานะต่อไปเอาลุกขึ้นสุดลงสุด เออ control บอลเออส่งขึ้น เปลี่ยน ทางนี้ ไม่อยู่ที่เดิมโอ๊ตเปลี่ยนกับทางนู้นไป ทีนี้ ไอ ทางนี้แปรเรียกใช่ไหม ทางนั้นชิปโด่งให้ข้าม โอ๊ตงัดชิปโด่งข้าม อ่ะ จับได้นะโอ๊ต ถอยมาภูมิ แปรบอลให้มันมีน้ำหนัก เออทุ่มมาถึง ลงไปเลย ก็ไม่ถูกแล้ว สลับ ไม่ทางนี้ชุดเล็กอย่าเพิ่งสลับชุดเล็กทำต่อก่อนลูก เอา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  ได้ เล่น สิบ สงสัยไม่อยากไม่อยากอันนี้สงสัยอยากวิ่งอยากเหนื่อยแล้วพวกนี้ สบายไม่ชอบใช่